ขอบเสาปูนล่อนซ่อมยังไง ดูเลยหนึ่งนาที เริ่มกันเลย ดูผ่านๆเหมือนจะเป็นเส้นรอยร้าว แต่เอ๊ะ มีปูนหลุดเป็นแผ่น เคาะแล้วมีเสียงกรวง แบบนี้น่าจะปูนล่อน ให้เราทำการสกัดจุดที่ล่อนออกให้หมด ใช้แปรงจุ่มน้ำปัดทำความสะอาดให้ไม่มีฝุ่น จากนั้นไปผสมตัวนี้ สิงห์ฟิลเลอร์แพด เอส อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ใช้เกรียงโป๊ค่อยๆฉาบลงไปให้เรียบ แล้วทิ้งไว้ให้ปูนแห้งสนิท ระหว่างรอปูนแห้ง ส่วนไหนที่ปูนเลอะออกมาก็ใช้ฟองน้ำจุ่มน้ำบิดมาเช็ดออก จากนั้นไปผสมสิงสกิมสีขาวสำหรับงานซ่อม เอส เค ศูนย์ สอง อาร์ ทำการสกิมทั้งหมด สอง ชั้น ทิ้งไว้ให้แห้งสนิท แล้วขัดแต่งด้วยกระดาษทรายละเอียดเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ ปัดฝุ่นออก แล้วทำการทาสีตามขั้นตอนการทาสีปกติ เจ้าของจำรหัสสีเดิมไม่ได้ เลยออกมาดังหน่อย แต่ขั้นตอนการแก้ไขไปลองทำตามได้เลยนะ
Singhamortar.